สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนนะคะ เช้าบ่าย วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อค่ะพี่น้องคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ ก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูดแต่ละรอบนะคะ ส่วนคู่ที่ใจจับให้นั้นก็คือการหาความน่าจะเป็นระหว่าง เด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติตัวเลขเมื่อวานนี้และเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ ทุกท่านคะ ถ้าใครไม่ชอบตัวเด่นที่ใจให้นะคะ หรือคู่ที่ใจให้ก็รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกัน แต่ว่าท่านจะใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนเรามาดูวันที่สี่ก่อนนะคะ วันที่สี่ใจให้เด่นรอบเช้าหกและห้าเด่นรอบบ่ายสองและหนึ่งนะคะ รอบเช้ามาห้า สอง หก หนึ่ง เจ็ดนะคะ ทุกคนมาคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคนสอง หก หก สอง ค่ะพี่น้องค่ะ เลขเด่นประจำวันรอบเช้ามาไหมหลุดนะคะ รอบบ่ายใจให้สองและหนึ่งรอบบ่ายหลุดนะคะ มาแต่คู่ตัวเด่นมาสาม แปด สาม หก ศูนย์มาเข้าหกของรอบเช้านะคะ ทุกคนเสียดายพี่น้องหก ศูนย์ ศูนย์ หกมารอบบ่ายนะคะ ทุกคนค่ะ คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะ เด่นประจำวันมาไหมรอบบ่ายมาศูนย์นะคะ รอบ ห้าหลุดเนาะพี่น้อง ไปต่อค่ะพี่น้องคะ วันที่ห้านะคะ ถ้าชอบก็ตามได้ไม่ชอบให้ผ่านนะคะ ทุกท่าน จากที่ใจคำนวณแนวทางได้วันนี้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ศูนย์และเก้าเรามาดูความน่าจะเป็นนะคะศูนย์ค่ะศูนย์ แปด ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เก้านะคะเก้า ศูนย์ เก้า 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 แปด เก้า หก เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เด่นรอบบ่ายค่ะทุกท่านอยู่ที่เก้าและแปดวันนี้เก้าเบิ้ลนะคะ ทุกท่านค่ะ ถ้า เอฟ ซี ชอบเลขเบิ้ลถ้าชอบเบิ้ลเก้าเก้าก็ตามได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่ชอบก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบเลขเบิ้ลนะคะ มาดูค่ะเก้าค่ะเก้า ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง เก้า หก เก้า สาม เก้าแปด แปดนะคะ แปดศูนย์ แปดหก แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด แปดสองนะคะทุกท่านประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มาดูค่ะคู่ตัวเด่นค่ะศูนย์ เก้า เก้า แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า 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 แปด เก้ากับแปดรอบบ่าย เก้า ศูนย์ เก้า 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 แปด แปดก็แปด ศูนย์นะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่านคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคนทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวัน จะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่วันนี้ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่ง เบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่งนะคะสำหรับหกกับหนึ่งนี้ท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันค่ะทุกคนมาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ศูนย์และเก้าเด่นประจำวันอยู่ที่หกและหนึ่งเป็นศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่งนะคะ ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกท่านจะลงสีปากกานะพี่น้องศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่งนะคะเก้าค่ะเก้า หก เก้า หนึ่ง เก้ากับแปดรอบบ่ายและหกกับหนึ่งเด่นประจำวันเป็นเก้า หก เก้า หนึ่ง แปดค่ะแปด หก แปด หนึ่ง ประมาณนี้นะคะทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะมีคู่ไหนที่ชอบไหม ชอบก็ตามได้เด้อพี่น้องบ่ชอบก็ผ่านได้ค่ะพี่น้องคะมีเข้ามีหลุดทุกมือเด้อจ้าเด้อ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขสุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า